การเอา ptt. กลับคืนมานั้นมันง่าย ดีดนิ้วเปาะเอาคืนมาได้เลย เป็นเรื่องใหญ่ แต่รัฐบาลไม่กล้าพูดถึง การเอา ptt. กลับคืนมานั้นมันง่าย ดีดนิ้วเปาะเอาคืนมาได้เลย เป็นเรื่องใหญ่ แต่รัฐบาลไม่กล้าพูดถึง รัฐบาลบอกว่าแปรรูปไปแล้วเป็นเอกชนประมาณ 49% รัฐบาลถือหุ้นอยู่ 51 มันมีครั้งหนึ่ง ที่ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต้องการจะให้กองทุนวายุภักษ์ มาซื้อหุ้น จากกระทรวงการคลังอีก 2% เพื่อจะให้กระทรวงการคลังถือหุ้น ptt. 49 จะได้ไม่ถือหุ้นใหญ่ วันนั้นพี่น้องประชาชนทั้งประเทศคัดค้าน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ถอย มาถึงช่วงนายเศรษฐาทวีสินก็คิดอีก ต้องการที่จะให้กองทุนวายุภักษ์ ไปซื้อหุ้นของ ptt. 2% วันนี้กระทรวงการคลังถือหุ้น ptt. อยู่ 51% เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ทั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลนายเศรษฐาต้องการที่จะให้กองทุนวายุภักษ์ ไปซื้อหุ้น จากกระทรวงการคลัง 2% เพื่อให้กระทรวงการคลังถือหุ้นเพียงแค่ 49 แต่ก็ถูกต้าน สมัยพลเอกประยุทธ์ก็ถูกต้านสมัยนายเศรษฐาก็ถูกต้าน ทำไมเขาต้องการที่จะ ให้ กระทรวงการคลังเหลือหุ้นใน ptt. 49% ทราบไหมครับ เพราะเขากลัววิธีการที่ผมกำลังนำเสนอนี่แหละ เขากลัวว่าจะมีรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งในอนาคต ทำตามที่ผมบอก และสามารถเอา ptt. กลับคืนมาเป็นของประชาชนคนไทยได้ 100% เหมือนที่รัฐบาลมาเลเซีย เป็นเจ้าของปิโตรนาส เหมือนที่รัฐบาลของวลาดิเมียร์ปูติน เอาบริษัทน้ำมันไม่ว่าจะเป็นยูโคสหรือบริษัทน้ำมันอื่นๆในรัสเซียกลับมาเป็น ของรัฐบาลรัสเซีย เป็นรัฐวิสาหกิจน้ำมัน ขนาดใหญ่ ไอ้พวกที่มันได้ประโยชน์ในการ มีหุ้น ptt. หรือปันผลหรือเอาเงินไปลงทุนในต่างประเทศขาดทุน 6,000 ล้านหมื่นล้านน่ะ กลัวไงครับ จึงพยายามจะให้ กระทรวงการคลังกลายเป็นผู้ถือหุ้นเพียงแค่ 49% ถ้าเรามีหุ้น 51% นี่มันง่ายมากนะครับเพราะกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ รัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งในอนาคต ถ้าตามอย่างที่ผมบอกเราก็จะได้ปตท.กลับคืนมาเป็นของประชาชนเป็นของรัฐบาลภายในระยะเวลาไม่เกิน90 วัน วิธีการง่ายมากครับ นายกรัฐมนตรีสั่งการไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสั่งการไปที่ปลัด กระทรวงการคลังในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ของปตท.ทำหนังสือ ไปถึงกรรมการของปตท.ขอให้มีการเรียกประชุมใหญ่ เมื่อมีการเรียกประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น กระทรวงการคลังในฐานะ ผู้ถือหุ้น 51% ก็เสนอที่ประชุม ของดเว้น การจ่ายเงินปันผล งดเว้นการจ่ายเงินปันผล5 ปี 10 ปีได้ครับเพราะหลายๆบริษัทก็ทำกัน บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็ทำกันอย่างนี้แหละครับ ของดจ่ายเงินปันผล3 ปีของดจ่ายเงินปันผล5 ปีบางบริษัทของดจ่ายเงินปันผล10 ปี เมื่อของดจ่ายเงินปันผล จะ5 ปี 10 ปีกระทรวงการคลังเสนอ ผู้ถือหุ้นเขาก็ต้องมาลงมติ ว่าจะเห็นด้วยตามที่ปลัดกระทรวงการคลังเสนอไหม ปลัดกระทรวงการคลังก็ยกมือคนเดียวครับ บอกเห็นด้วย ให้งดจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นปตท.นี่ประมาณ 30,000 40,000 คนเนี่ยทั้งรายใหญ่รายเล็กเนี่ย ปลัดกระทรวงการคลังยกมือคนเดียว พวกนั้น 3-4 หมื่นคนยกมือก็สู้ปลัดกระทรวงการคลังไม่ได้เพราะปลัดกระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ 51% เป็นเสียงข้างมาก ยกมือ มติที่เสนอที่ประชุม ก็ผ่านสิครับ งดจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ผู้บริหารของปตท.ก็ต้องเอาไปประกาศนะครับแจ้งไปตลาดหลักทรัพย์แจ้งไป งดจ่ายเงินปันผล เมื่อทุกคนทราบว่างดจ่ายเงินปันผลแล้ว เว้นไปอีก15 วัน นายกรัฐมนตรีสั่งการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสั่งการไปที่ปลัดกระทรวงการคลังให้ทำหนังสือถึงผู้บริหาร ของปตท.อีกครั้งหนึ่งไอ้กรรมการบริหารไอ้ ผู้จัดการใหญ่ไอ้กรรมการทั้งหลายนี่ส่งไปแล้วก็นัดหมายเรียกประชุมภายใน7 วัน และปลัดกระทรวงการคลังก็ต้องไปเสนออีกว่า ขอ ให้มีการถอน หุ้นของปตท. ที่เอาไปจำหน่ายในตลาดหลักทรัพย์ถอนการเอาหุ้นไปขายในตลาดหลักทรัพย์คืนมา ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ ที่บริษัทที่เขาไปซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์จะมีมติบริษัทเพื่อถอนเอาหุ้นของตนเองที่เอาไปจำหน่ายในตลาดหลักทรัพย์นี่ ถอนออกมาว่าไม่มีการซื้อขายหุ้นในตลาดแล้วถอนออกมา กระทรวงการคลังโดยปลัดกระทรวงการคลังก็เสนออย่างนั้นได้ครับก็เสนอ ที่ประชุมก็ต้องลงมติครับว่าเห็นด้วย กับปลัดกระทรวงการคลัง ที่เสนอให้ถอนหุ้นปตท.ออกจากการจัดจำหน่ายในตลาดหลักทรัพย์หรือไม่ปลัดกระทรวงการคลังก็ยกมือคนเดียวครับ ยกมือคนเดียวไอ้ 3-4 หมื่นคนตัวแทนผู้ถือหุ้นทั้งรายใหญ่รายย่อย ต่อให้ยกกันทั้งหมด ก็ไม่มีเสียงเกิน 51% ไง เพราะมีเสียงแค่49แต่ กระทรวงการคลังยกมือเดียว ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง ก็มีมติ ถอนการซื้อขายหุ้นปตท.ออกจากตลาดหลักทรัพย์ เมื่อมีมติเห็นชอบจากผู้ถือหุ้น หน้าที่ของกรรมการผู้จัดการปตท.กรรมการผู้จัดการใหญ่ก็ต้องทำหนังสือไปแจ้งตลาดหลักทรัพย์ ว่าวันนี้บริษัทปตท.จำกัดมหาชนผู้ถือหุ้น มีมติเสียง เกินกึ่งหนึ่งให้ถอนการซื้อขายหุ้นปตท.ออกจากตลาดหลักทรัพย์ก็ถอนออกมา เกิดอะไรขึ้นครับ หุ้นทั้งหมดที่จำหน่าย ในตลาดหลักทรัพย์ของปตท.ก็ไม่มีการจำหน่ายอีกแล้ว วันที่ถอนออกมาอาจจะเหลือหุ้นละ200 300ก็ว่ากันไปครับเพราะเข้าตลาดตอนแรกมัน34 บาทเนี่ย จะเหลือกี่ร้อยไม่รู้ล่ะ ตั้งโต๊ะ ปลัดกระทรวงการคลัง ก็ทำหนังสือถึงปตท.อีกครั้งหลังจากหุ้นไม่ได้ขายในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยบอกว่ามีมติของผู้ถือหุ้น อยากจะประชุมผู้ถือหุ้น กระทรวงการคลังขอเสนอให้มีการรับซื้อหุ้นคืนจากผู้ถือหุ้นรายย่อย15 วัน 15 วัน 15 วัน 45 วันครับเสนอ เมื่อมีการประชุมกระทรวงการคลังก็ยกมือคนเดียวครับปลัดกระทรวงการคลังมีมติ ผู้ถือหุ้นใหญ่ของปตท.มีมติเห็นชอบกับการตั้งโต๊ะรับซื้อ หุ้นจากรายย่อยคืน ทีนี้ไม่ได้ปันผล10 ปี หุ้นก็ไม่ได้ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ใครจะถือครองหุ้นต่อไปก็ถือสิครับเพราะไม่ปันผล10 ปีเนี่ย และไม่มีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ กระทรวงการคลังตั้งโต๊ะ รับซื้อหุ้นคืนจากรายย่อย คนที่ถือหุ้น100หุ้นมาขายก็ขายในวันที่ออกนั่นแหละครับ สมมุติว่าหุ้นราคา200หรือหุ้นราคา300ก็รับซื้อคืนในราคา300บาทนั่นแหละแต่จ่ายเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินไป จ่ายเป็นตั๋ว PN กำหนดจะชำระ5 ปี 10 ปีก็ว่าไป ส่วนถ้าได้ ตั๋วสัญญาใช้เงินนี้ไปแล้วอยากจะได้เงินสดก็เอาไปขายให้ธนาคารของรัฐ เพราะกระทรวงการคลังรับประกันนี่ครับไปขายลด กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ 5% 7% ไปขายให้ธนาคารกรุงไทยไปขายให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ไปขายให้ธนาคารออมสินไปขายให้ธนาคารธกส.ซึ่งเป็นธนาคารของรัฐก็เปิดรับซื้อ ตั๋วสัญญาใช้เงินที่กระทรวงการคลังออกชำระเพื่อซื้อหุ้นปตท.คืน นี่คือเรื่องที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารต้องทำนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่ ซื้อคืนมาได้หุ้น 90% หรืออาจจะซื้อคืนได้ถึง 99% แล้วทำยังไงครับ จัดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของปตท.เอามาดูสิ ในวันที่ เราขายน้ำมันให้กับพี่น้องประชาชนเบนซิน ยังไม่มี91ไม่มี95เลยไม่มีแก๊สโซฮอลนี่มีเบนซินเนี่ย เราขายก่อนแปรรูปปตท.นี่เราขายให้พี่น้องประชาชนลิตรละ11บาทลิตรละ12บาทไม่เกินลิตรละ13บาทน้ำมันเบนซินวันนี้ทำไมมันจะเป็น40บาท ไปดูในวันนั้น วันที่มีการแปรรูป วันนั้นสมัยรัฐบาล นายทักษิณชินวัตร เราซื้อน้ำมัน จากตะวันออกกลางบาร์เรลละกี่บาท เราซื้อมา50ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเหรอวันนี้มันเท่าไหร่วันนี้70แล้วทำไมเราต้องเพิ่มขึ้น วันนั้นขายน้ำมันให้กับพี่น้องประชาชนลิตรหนึ่ง13บาทแล้ววันนี้ทำไมมันเกือบ40บาท ทั้งที่เราก็ซื้อน้ำมันดิบ ในราคาเท่าเดิมกับในวันก่อนการแปรรูป ก็มาเคลียร์ตรงนี้สิครับ ทำให้มันโปร่งใสประชุมกันไม่เกิน3วันรู้เรื่องเอาข้อมูลเก่ามาดูอ้าววันนั้นก่อนการแปรรูปเนี่ยเราซื้อบาร์เรลละ80ดอลลาร์แต่เรามาขายให้พี่น้องประชาชนลิตรละ13บาท วันนี้เราก็ซื้อ80แล้วทำไมเราต้องขาย เกือบ40บาท หาเหตุผลมา เมื่อหาเหตุผลมาแล้วมันไม่สมเหตุสมผลก็ตัดออกไปสิครับ ราคาน้ำมันก็ลดลง กำไรไม่ต้องไปแบ่งใครแล้วไม่ต้องไปแจกผู้ถือหุ้นแล้วไม่ต้องเอาไปลงทุนในเรื่องที่ไม่จำเป็นเช่นเอาไปปลูกปาล์มอย่างนี้ ขาดทุนเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ย ไอ้เรื่องที่ไม่จำเป็นเนี่ยไม่ต้องไปทำแล้วเอามาทำในเรื่องจำเป็นของปตท.เนี่ย ราคาน้ำมันก็ลดลงสิครับลดลงลดลง แล้วก็ถามดูสิทำไมปตท. ซื้อน้ำมันจากตะวันออกกลาง ที่ตลาดดูไบ ทำไมไม่ซื้อ กับดูไบโดยตรง ทำไมต้องซื้อผ่านบริษัทที่ขายน้ำมันตั้งอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ท่านเข้าใจไหมครับ ถ้าจะไปเจรจาซื้อน้ำมันจากดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ทำไมไม่ซื้อกับรัฐบาลเขาเลยบริษัทขายน้ำมันเขาเลยทำไมเราต้องไปซื้อกับบริษัทที่ตั้งอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และบริษัทนี้ค่อยไปซื้อน้ำมันจากดูไบเอามาส่งให้เราอีกรอบหนึ่ง นี่มันกินค่าหัวคิวของเราไป บาร์เรลละกี่ดอลลาร์ ก็ซื้อโดยตรงสิครับเหมือนที่อินเดียซื้อโดยตรงจากรัสเซีย เราก็ซื้อโดยตรง จาก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เราก็ซื้อโดยตรงจากคูเวตเราก็ซื้อโดยตรงจากซาอุเจรจาได้เราก็ซื้อโดยตรงจากอิหร่านซื้อโดยตรงจากรัสเซีย เหมือนญี่ปุ่นขนาดยืนอยู่เคียงข้างสหรัฐอเมริกามากกว่าเรายังซื้อน้ำมันจากรัสเซียได้เลย ทำไมเราจะซื้อน้ำมันจากรัสเซียไม่ได้โรงกลั่นเราก็มีบางจากเอสโซ ปตท. หรืออะไรต่างๆนานา IRPC 5-6 โรงกลั่นที่ตั้ง ตาม เส้นทางถนนสุขุมวิท ตั้งแต่กรุงเทพมหานครไปจนถึง จังหวัดระยอง6โรงกลั่นนี้ก็ซื้อมาสิครับก็กันดิกันดิ โรงกลั่นไทยออยล์ก็กันดิโรงกลั่นบางจากก็กันดิโรงกลั่นของเอสโซก็กันดิโรงกลั่นของเชลก็กันโรงกลั่นของปตท.ก็กันของ IRPC ก็กัน ก็ซื้อน้ำมันมาก็บอกพี่น้องประชาชนเลยนี่เราซื้อน้ำมันจากรัสเซียมาบาร์เรลละ20กว่าดอลลาร์ เราซื้อน้ำมันจาก อิหร่านมาเขาขายให้15ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วก็ซื้อมาสิก็มากันนี่ครับแล้วก็ขายถูกให้กับประชาชนดิ นี่คือการลด ราคาค่าน้ำมันง่ายๆที่ทำโดยไม่ต้องแก้กฎหมายแม้แต่ฉบับเดียวและไม่ต้องเขียนกฎหมายใหม่แม้แต่บรรทัดเดียว ใช้กฎหมายที่มันมีอยู่นี่แหละครับ ก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์นี่แหละ ทำไมจะเอาปตท.คืนไม่ได้ ผมใช้เวลาตามที่พูดนี่ถ้ามีรัฐบาลได้เอาไปทำนี่ภายใน90วัน15วัน30วัน45วัน ไม่เกิน 90 วันเราได้ ptt กลับคืนมาราคาน้ำมันทั้งดีเซลทั้งเบนซินจะลดลงมา ผมว่าใกล้เคียงกับที่ราคาน้ำมัน ที่ปิโตรนาส มาเลเซียขายให้พี่น้องประชาชน ปิโตรนาสมาเลเซียขายให้เบนซินไม่ต้องมีแก๊สโซฮอล8 E20 E85 แก๊สโซฮอล91แก๊สโซฮอล95ไม่ต้องมีครับมีเบนซิน แล้วก็ดีเซลไปเลยไม่ต้องพรีเมียมไม่ต้องมี B7 B10 อะไรให้มันปวดหัว มีเบนซินกับดีเซลขายให้กับพี่น้องประชาชน มาเลเซียขายลิตรละ16 บาท คิดเป็นเงินไทยแล้วนะครับ แปลจากเงินริงกิตเป็นเงินไทยลิตรละ16 บาท เราก็ทำได้แต่นายกรัฐมนตรีแพทองธารไม่เลือกจะทำเลือกที่จะไปอ่านโพเดียมอ่านมติคณะรัฐมนตรีที่โพเดียม เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ไปทำทำไม